วันนี้เรามาดูการซ่อมแอร์ของ Ford Ranger ปี 2014 ครับ ก็คันนี้ลูกค้าแจ้งว่าก่อนหน้านี้ได้ไปซ่อมแอร์มาหลายเที่ยวแล้วครับ ก็ยังไม่จบ ก็คือได้ไปทำการเปลี่ยนคอมแอร์มา แล้วก็ เปลี่ยนแผงรังผึ้งแอร์มาครับ แล้วก็ ใช้ได้สักพักแอร์ก็ไม่เย็นครับ ก็กลับมาหาเรา ก็เราตรวจเช็คแล้วก็ปรากฏว่า ภายในตู้แอร์มีกลิ่น เหม็นเปรี้ยวครับ ก็คาดว่าตู้แอร์น่าจะเสื่อมสภาพรั่วซึมครับ ก็เดี๋ยวเราจะถอดรื้อคอนโซลเพื่อที่จะ เอาตู้แอร์ออกมาเช็คดูครับ ก็เดี๋ยวขั้นตอนในการซ่อมเดี๋ยวเรามาติดตามชมกันครับ ก็ขั้นตอนในการถอดรื้อตู้แอร์ก็จะประมาณนี้ครับ คือเราจะยก คอนโซลชิ้นกลางออกก่อน แล้วก็ แต่คอนโซลชิ้นใหญ่พร้อมกับพวงมาลัยเราจะยกมาทั้งยวงครับ แล้วก็จะเห็นตู้แอร์อยู่บริเวณภายในครับ ก็รุ่นนี้ค่อนข้างถอด ยากพอสมควรครับ ก็ขั้นตอนในการถอดภายนอกครับ บริเวณนี้จะเป็นท่อฮีเตอร์ครับ ที่เชื่อมต่อเข้าไปในตู้แอร์ครับ แล้วก็ ฝั่งนี้ก็จะเป็น expansion valve ครับ ก็เราได้ถอดออกไปแล้วครับ แล้วก็ ชุดแป๊บที่เชื่อมต่อเข้าตู้แอร์ก็ถอดออกไปแล้ว ก็ขั้นตอนในการยกคอนโซลออกครับ ก็ค่อนข้างใหญ่ครับ ต้องใช้แรงคน2คน3คนครับประมาณนี้ครับ ก็ยกคอนโซลออกไปแล้วครับ ก็มาดูภายในครับ ก็จะเห็นได้ว่าฟองน้ำเสื่อมสภาพเปื่อยรุ่ยหมดแล้วครับ เดี๋ยว จุดนี้เดี๋ยวเราจะทำการเปลี่ยน ฟองน้ำ ให้ลูกค้าให้หมดทุกจุดครับ แล้วก็ถอดออกมาล้างทำความสะอาดให้ครับ ก็ตู้แอร์เราก็ยกออกไปแล้วครับ ภายในก็ประมาณนี้ครับ เดี๋ยวเราจะทำความสะอาดเป่าฝุ่นเช็ดถูภายในให้ลูกค้าครับ นี่ครับคือสภาพตู้แอร์ครับ ก็ค่อนข้างเสื่อมสภาพครับ ก็บริเวณนี้ครับมีคราบน้ำมันเกาะอยู่ครับ คาดว่าน่าจะรั่วซึมบริเวณนี้ครับ ก็เดี๋ยวเราจะแนะนำให้ลูกค้าเปลี่ยนตู้แอร์ไปเลยทีเดียวครับ เพราะว่าอายุก็ ประมาณ 8 ปี 9 ปีแล้วครับ ก็ขั้นตอนในการล้างทำความสะอาด เปลือกตู้แอร์หรือว่ากล่องตู้แอร์ให้ลูกค้าครับ ประมาณนี้ครับล้างทุกจุดครับ เรามาดูตู้แอร์ที่เราจะทำการเปลี่ยนให้ลูกค้าครับ ก็ตู้แอร์ก็เราก็เลือกใช้เป็นงานแท้ครับก็งานแท้ศูนย์ครับ งานระดับสูงนะครับก็ เย็นแน่นอนครับ นี่คือ expansion valve ครับก็เป็นของฟูจิโกกินะครับ ใช้ได้ครับมาตรฐานนี่คือฟิลเตอร์ของแอร์ครับ ก็เดี๋ยวเราจะ เปลี่ยน ทั้งหมดนี้เข้าไปในรถให้ลูกค้าครับ ก็เปลี่ยนฟองน้ำ ให้ลูกค้าทุกจุดครับ ก็ขั้นตอนในการประกอบตู้แอร์กลับคืนครับ ขั้นตอนในการใส่ expansion valve ครับ ก็อยู่ในช่วงขั้นตอนในการประกอบคอนโซลกลับเข้าสู่ตำแหน่งเดิมครับ ก็เข้าสู่ตำแหน่งเดิมเกือบ 100% แล้วครับตอนนี้ เราก็มาดูความเรียบร้อยครับ หลังจากที่เราประกอบตู้แอร์แล้วก็ ยึดคอนโซลกลับเข้าสู่ตำแหน่งเรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้คือ น้ำยาแอร์เราเติมเต็มแล้วครับ ก็มาดูค่าเกจครับ ฝั่ง low ก็ประมาณ 30 ครับ ฝั่ง high ก็ประมาณ 200 ครับ ก็อยู่ในเกณฑ์ที่ปกติครับ มาดูงานประกอบภายในครับ ก็มาดูอุณหภูมิภายในห้องโดยสารกันครับ ก็ประมาณ 6.1 ครับ ก็ถือว่าเย็นครับ มาดูงานประกอบครับ ก็ งานประกอบเราก็เข้าตำแหน่งเดิมทุกจุดครับ น็อตครบทุกตัวครับ ไม่มีเหลือครับ ก็ตอนนี้ช่างเรากำลังเก็บรายละเอียดให้ลูกค้าอยู่ครับ ก็เรียบร้อยครับ Ford Ranger ปี 2014 ครับถูกถอดรื้อเปลี่ยนตู้แอร์ใหม่ ก็ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ผลงานของเราครับ ร้านหนุ่มออโต้แอร์ลาดปลาเค้าโทร 0899211805 ครับ ท่านใดมีรถแล้วก็แอร์ไม่เย็นสามารถโทรสอบถามเบื้องต้นได้ครับ หรือนำรถเข้ามาเช็คที่ร้านได้เลยครับ ร้านเราก็จะอยู่ฝั่งตรงข้ามกับโรงเรียนลาดปลาเค้าพิทยาคมครับ หรือว่าเยื้องๆกับวัดลาดปลาเค้าครับ ก็วันนี้ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม